มาปีนี้ไม่อยากเลี้ยงเนี้ย
อ่ะ พี่น้องวันนี้พามาที่พิษโลกตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านประดาเนาะ
ใช่หมู่บ้านประดา
ประดานะ ครอบครัวของพี่ต้อยนะครับผม ของพี่ต้อยปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
60เลยจ้ะ
60แล้วนะ
ใช่
ตอนแรกนี่เริ่มต้นจากพี่ต้อยเหลาเมื่อกี้ยังไงนะ
เลี้ยงจากงัวไทยมาเลยพศ
ครับ
48อ่ะ
ครับ
เป็นงัวไทยซื้อมา19ตัว
19ตัว
ฟาร์มมนัสอ่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้อยากงัวไทยนะอยากได้งัวแดงแต่เขาบอกว่าไม่ต้องไปดูเพราะมันแพง
ครับ ครับ
เราเพิ่งเลี้ยงไปดูกระป๊อกกระแป๊กหางด้วนมั่งอะไรมั่งเอาก็เอา แล้วก็มาได้บ้านพี่ตรงที่เขาเคยเลี้ยงอ่ะให้5ตัวแต่เป็นงัวใหญ่
ครับ ครับ
โหดีใจอันนั้นนะ
อ๋อ
ได้งัวใหญ่มา5ตัว เลี้ยง24แม่ปีแรกอ่ะ
ครับ
ก็พัฒนามาไปได้พ่อดีลูกก็ใหญ่
คือของเรานี่คือใช้เลือดลอยทับมาตลอด ใช้เลือดลอยคุมฝูงกับผสมเทียมตลอดมา
ผสมเทียม
ปัจจุบันเลี้ยงงัวมาได้กี่ปีแล้วครับผม
ตอน 20 ปีเนี้ย
20 ปีแล้วนะ
ใช่แฟนเขาบอกพอ20
โอ้
ปี <laughs> ก็เหมือนเราจะ
โอ้โห
คนงานตอนแรกทำไร่นี่แหละคนงานไม่มีอ่ะเหมือนเขาเข้าเมืองอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ก็บอกว่าเราเปลี่ยนอาชีพเพราะพี่น้องมาช่วยเราอ่ะของเรามันเยอะกับเขา
ครับ
ก็เราจะเอาอะไรดีไปดูแพะ เมาแพะ บอกไม่ได้เรื่องหรอกไม่เอาไม่เลี้ยงแพะ
ครับ
ก็เลยไปดูงัวไปหาตามบ้านเขาก็ไม่ให้อะเนาะแล้วเราอยากได้เยอะ
ครับ <laughs>
ก็ไปที่ฟาร์มอยากได้แดงเขาก็ไม่ให้ดูเขาก็ให้ไปดูงัวไทยอ่ะเอาก็เอามาขัง
ครับ
ตอนแรกก็ไม่รู้ ก็เอาเคียวเกี่ยวหญ้าให้กินวิ่งนะวิ่งไปใจโอ้โหหมดแล้วเงินที่ซื้อหมดแล้ว แล้วมันก็กลับมาอะไรเงี้ยเลี้ยงยังไม่ได้กี่วันเขาให้ปล่อยอะเนาะ
ครับ
งัวยังจำไม่ได้
อ๋อ
แล้วไปได้พ่อใหญ่อะพอคลอดลูกมันจะใหญ่ๆ 30-40 โลเงี้ย
ครับ โอ้โฮ
เวลาคลอดต้องมีเพื่อนมาช่วยกันเป็น10กว่าคนมาดึงนะ
สมัยนั้น
ปีแรกเลยปีที่สองไม่เอาแล้วเหมือนเราเริ่มรู้แล้วเราค่อยๆทำของเราเองกัน
โอ้โฮ อ๋อ
ปีแรกนี้เป็นลมดมยาดมบาป
<laughs>
<laughs> ทำไมจะต้อง รุนแรงอย่างนี้อะไรโอ้บาปแล้วคลอดทีก็จะ15ตัวเป็น20ไงเหมือนแม่มันเยอะใช่ไหม
โอ้โฮครับ
แล้วเรายังไม่เป็นอ่ะมีหมอพี่นเรศอะไรมาประจำคอกเนี้ย พี่นเรศก็ดึงเลยไอ้ต้อยน้ำค่ำยังไม่แตกอย่างอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ไม่รู้อ่ะพอมาเดี๋ยวนี้เราต้องให้น้ำค่ำโอ้ ไม่เห็นจะยากอย่างที่แรกเลย
อ๋อทุกวันนี้คือดึงเลย
เดี๋ยวนี้ก็แบบให้มันพร้อมให้มีตีนโผล่อะไรเราค่อยดึงง่ายอย่าง
อ๋อค่อยเริ่มจัดการประสบการณ์บ่งบอกเราใช่ไหมครับ
ใช่อย่างตอนนั้นไม่รู้พี่เขาไปจิกน้ำค่ำในท้องแล้วก็ปากมดลูกยังไม่เปิดนะเนาะ
ครับ
งัวแย่บอก นึกบาปกรรมเปล่าว่าเราเลี้ยงทำไมนึกทุกอย่าง มาเดี๋ยวนี้ทำกันเองได้หมด แต่ก็ไปช่วยลูกกลุ่มไปอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้แฟนเขาเป็นประธานกลุ่ม
อ๋อ
รองประธานกลุ่มด้วย หลายอย่างเขาบอกเลิกแล้วโลกเขาไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนรางวัล
อื้อฮือเคยได้รางวัลอะไรนะครับผมเมื่อยังปีที่แล้วนี่ได้รางวัลอะไรนะครับผม
สัตว์พันธุ์ดี อันดับ 2ของประเทศ
ของจังหวัด เมื่อปีที่แล้วนะ
ของประเทศนะ
ของประเทศนะ
ที่หนึ่งที่หนึ่งจังหวัดที่หนึ่งเขตแล้วไประดับประเทศ
อ๋อแล้วถ้าประเทศแล้วที่หนึ่งนี่ของจังหวัดไหนที่
ของจังหวัดพิโลก
อ่ะ
แล้วก็ของเขต6ที่หนึ่ง
อ่า
แล้วก็ไปยันประเทศแต่ได้
ประเทศนี่เราไปแพ้ที่ไหนฮะ
น่าจะเป็นอะไรอะฟาร์มใหญ่
ฟาร์มใหญ่ไงอืมโอเคครับ
ส่วนมากเขาเป็นข้าราชการใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
อ๋อ
บอกของเราอย่างเงี้ยเราไปถึงอย่างนั้นก็ <laughs> สุดยอดแล้วเพราะคอกเครื่องเขา
สุดยอดแล้ว อา
อลังการ เราได้สัตว์พันธุ์ดีระดับ3
อื้อฮือ
รุ่นที่ของกลุ่มนั้นที่2ของประเทศได้โล่มานะ
อยากให้พี่ต้อยลองแชร์ประสบการณ์สักนิดหนึ่งครับในการเลือกพ่อวัวในการผสมก่อนจะได้วัวสวยขนาดนี้นี่พี่ต้อยมีวิธีการ ผสมยังไงเลือกยังไงปรึกษาหมอยังไงอะไรอย่างงี้ครับผม
ก็เหมือนถ้าเป็นพ่อเราก็มีเลือดร้อย
ครับ ครับ
มา มันได้ลูกดีก็ใส่จนว่าโอ้มีลูกโตขึ้นเราไม่เอาไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยน
ครับ ครับ อืม
ก็ปกติจะหมอมั่ง พ่องัวมั่งแต่พอเราไม่เอา พ่องัวก็หมอก็จะอันนี้ดีนะพี่อะไรน้ำเชื้อเคยซื้อน้ำเชื้อ
อ๋อ อา
ฝากเขาไว้อะไรไว้แล้วดูแล้วมันไม่คุ้ม
อืม
สั่งให้หมอเอามาดีกว่าเพราะเรา
อ๋อ
20-30เราได้4หลอดมั่งอะไรไม่รู้ไปไหนหมดก็เลยไม่เอา เพราะเราไม่มีถังเองใช่ไหม
อ๋อ ครับ
นั่นแหละเราจะไปหมอเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้เราฝากเขา
ครับ
ก็เลยเลิกก็เลยให้หมอมาใส่
อ๋อ
ตัวละเท่าไหร่พร้อมใจ อยากได้ก็เอา
ก็คือคำแนะฟังคำแนะนำจากหมอด้วยใช่ไหมครับ
ส่วนมากก็ใช่แล้วเราก็คิดของเราเองว่าเราจะเอา
อ๋อว่าจะเป็นตัวไหนยังไงพัฒนากันไป
ตัวไหนใช่นั่นแหละหมอให้เลือกเลยพี่ราคาเท่านี้เท่านี้พี่จะเอาของอะไรที่ดังอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแต่หลักๆนี่การผสมเทียมนี่ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีแน่นอนล่ะ
ใช่
อืมจากวัวไทยตัวน้อยๆนะ
วัวไทยแล้วออกมาโอ้โห
โอ้จนทุกวันนี้อื้อฮือ
น่ารัก มีเลี้ยงปีแรกอ่ะพี่ชายที่อ่างทองนะเขาบอกว่าแกต้องอดทนหน่อยนะเดี๋ยวจะมีคนมาว่า
ครับ อาและ
เพราะซื้องัวไทย
ยังไงนะครับผมสักน้อยนะครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาว่าแกซื้องัวไทยอะไรอย่างเงี้ย
ครับจะมีชาวบ้านมาว่าทำไมซื้องัวไทยอะไรงี้นะ
เออแก ใช่ นั่นแหละแกอย่าไปสนใจเขาเขาก็ว่างั้นเนาะ
ครับ
ก็จริงเลยลุงข้างบ้านเขามาแอบมอง เขาบอกกูนึกว่ามึงจะซื้องัวดีๆถ้าเป็นพันเนี้ยเขาไม่มาเหยียบแผ่นดินเขาหรอกเขาว่างั้น
ครับ โอ้โฮ
โอ้
อะได้เดี๋ยวรับสายก่อนก็ได้ครับผมอืม
แล้วก็ แล้วเขาไม่ได้ลูกเลยเขามาแอบมองเพราะ ไปได้พ่องัวเขามามันวิ่งมารัดข้าวแล้วอะไรเขาโกรธเขาขายให้แล้วเป็นงัวใหญ่มากเลยที่ได้ลูกดีนะ
มาคุมฝูงอยู่พักนึง
ใช่มาคุมฝูง
เป็นเลือดลอยหรือว่าอะไรครับเป็นลูก
ไม่เลือดร้อยแต่คงเป็นใหญ่มากเลย
ตัวมันใหญ่ ก็เลยโชคดีได้ลุก
ได้ลูกแล้วลูกก็โอ้โหตัวใหญ่แล้วก็สวยโตเขาก็มาแอบมองมาดูอะไรเงี้ยบอกทำไมได้ลูกเยอะแล้วทำไมงัวมันได้ดีอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
อย่างกับพี่เขาทักไปเลยว่าเดี๋ยวจะมีคนมาว่าแกอย่างโน้นอย่างนี้
สิ่งหนึ่งที่คนเลี้ยงวัวต้องเจอกันเหมือนกันทุกคนเนาะ
อ่าเขา
ของคนของการเริ่มต้นเนาะ
ก็บอกเลยบอกว่าเอ้าลุงที่เป็น40-50อะแล้วฉันจะไปเลี้ยงงัวแค่5ตัวมันคุ้มไหม
อา
แล้วถ้าเราไปซื้อเป็น20-30เงินเราก็ไม่พอใช่ไหม
ครับ
ก็บอกเขา บอก
ทุกวันนี้ที่คอกที่ฟาร์มเรานี่เลี้ยงแบบไหนครับผมทุกวันนี้ที่เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็มีหญ้าปลูกไง มีแพงโกล่า
ปลูกไว้กี่ไร่ครับเนี่ย
ปลูกแพงโกล่าสัก20ไร่ได้จ้ะแต่อีแปลงนี้นี่คือลูกรื้อไปแล้ว
โอ้โฮ ครับ
10กว่าไร่เนี่ยรื้อไปแล้ว
ทำนาว่ากันไปทำอ้อย
เขาทำไร่
อาครับผม
ทำไร่ อันนี้แฟนก็เริ่มลดที่
ครับ
แล้วไร่อีแปลงกล้วยนี่ก็เป็นหญ้าหมดเขาก็รัก
ครับ
เอา <laughs> กล้วยลงแต่อันนี้พันกล้วยแล้วแถบท้ายยังมีหญ้า แล้วก็เมื่อช่วงเดือนที่แล้วนี่คือกินแต่ข้าวโพดบด
อ๋อ
เพราะเขาทำข้าวโพดถอดยอดกันหมดแล้วเนาะน้องๆทำอะไรเงี้ย
ครับ
แกก็กินแล้วส่วนมากเขามาดูเขาบอกทำไมงัวไม่ผอมเลยล่ะไหนบอกว่างัวผอมอะไรเงี้ย
อา ครับ
ก็รู้สึกว่าเอ้ยงัวเรามันซูบนะก็ว่าแต่คนมาดูเขาบอกไม่ใช่เลย
อา อืม
ไม่ผิดไม่ทำไม
อืม โอ้โฮ เคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมการเลี้ยงวัวเนี่ยครับผม
ไม่เจอไม่ยังไม่เคยเจอเป็นโรค
อดทนอย่างเดียว
ใช่เขา
อืม วัคซีนนี่ก็ให้ปกติ
ใช่เพราะเขาเป็นลัมปีกันเนาะเป็นลัมปีก็
อืม
ฉีดยาคือรอกรมปศุสัตว์ไม่ได้ต้องซื้อเอง
อืม ครับ อืม
เขาก็แซวมาว่าบางระกำรวยบอกอย่าพูดเพราะงัวเราราคาต้องเท่าไหร่ถ้าไปรอมันไม่คุ้มกัน
ครับ ครับ
ฉีดแล้วก็ปิดคอกไว้ ไม่ให้ส่วนมากก็ไม่เจอปากเท้าเปื่อยก็ไม่เจอ
โอ้โฮ อยากให้พี่ต้อยบอก ที่นี่เขาเรียกว่านมวัวนี่ก็คือจะเป็นลักษณะหัวนมวัวนี่ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้เท้าแขนนี่ไม่มี
ไม่ไม่ ใช่แล้วก็ เวลาคลอดเราไปถ้ากินไม่ได้ไปจับให้ป้อนให้แค่นั้นใช่
เขารู้ไม่ต้องไปจับยัดมันไม่โตแบบนั้น
นั่นแหละคือกินได้พอดีแล้วแม่ก็ไม่มาฟิตน่ะ
อ๋อ อ๋อวัวเชื่อง
เป็นหัวเชื่องจับได้นั่นได้
อืม โอ๊ยตายๆๆๆ
ส่วนมากจะชอบมาไปเลียก็บอกย่าเขาแสบมั่งอะไรมั่ง
อืม เมื่อประมาณสัก3ปีที่แล้วนี่เป็นไงฮะราคางัวที่คอกเราเคยสูงสุดถึงตัวเท่าไหร่ครับผม
โอ้ ก็ส่วนมากก็ขายแค่ประมาณ70,000
นั่นคือสูงสุดของเราเลยเหมือนกันไม่คิดไม่ฝันว่าราคาวัวจะถึงขั้นนั้นใช่ไหม
เขาให้ ชุดเนี้ยเป็นแสนแต่คือไม่ให้
อื้อฮือ
เป็นส่วนมากเป็นตำรวจมาไกลๆขอแดงหมดเพราะเวลางัวกิน
ครับ
หญ้าลูกก็จะถ่ายหมดเลยอะไรเงี้ย
ครับ อา
เขาก็จะดูเดี๋ยวนี้ไม่ลงให้ดูแล้ว
<laughs>
ก็ไม่รู้ก็ขายก็ปล่อยแต่
ครับ
พอมาคืนนั้นลงมาถ่ายก็เลยบอกโอ้ไม่เอาละ
เหนื่อย
ก็บอกเขาว่าไม่ขายเขาบอกทำไมล่ะทำไม แฟนก็บอกว่าบอกแล้วให้ปล่อยไปเลยมันแพงสุดๆแล้ว
อ๋อแฟนคาดการณ์ถูก
ใช่
พอหลังจากนั้นมาก็คือ
ซื้อปีแรก 48อ่ะงัวหล่นเลยพอซื้อมาเนาะ
ครับ ครับ
ก็ต้องเลี้ยงพอออกลูกเยอะก็ต้องปล่อยอ่ะเอาไว้ไม่ได้เพราะมันเยอะใช่ไหม
ครับ อา
แล้วคอกที่ดีๆอ่ะที่งัวเขาใหญ่ๆที่ไปดูอ่ะอยากได้ก็เอามาไม่ได้ของเราก็เยอะ
อ๋อ
อยากได้ไปดูเขาอะพอกลางวันก็พากันไปดูงัวเขาโอ้โหใหญ่ๆแต่เขาก็ไม่ให้เราเงี้ยอะไรเนาะ
ครับ อา
ของเราเป็นงัวไทยอะไรก็อยากได้งัวใหญ่
ครับ
แต่
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ว่าเออทำได้ดีละ
อืม
ก็กะจะไปให้ถึงเลือดร้อยแฟนเขาบอกเขาไม่ทำเข่าแล้วนะบาปเขาก็บอกอย่างเงี้ย
อ๋อหยุดแล้ว
เขาบอกจะหยุดบอกตัวเองทำให้หน่อยที่เขาบอกบาปแต่อันนี้ หมอจากตาก
อ๋อหมอตากมาทำ
หนึ่ง ใช่เจ้าหนึ่งมาทำเขาจะทำหัวสวยอะไรเนี่ย
อืม อ๋อ
ทำทีแรกก็ใจไม่ดีมันมีเลือดออกมั่งบางตัวเนาะ
ครับ ครับ
ก็คิดทุกอย่างแหละ
เดี๋ยวนี้เริ่มมืออาชีพแล้วนะหมอเขาเก่งแล้ว
ใช่
เออ
นึกเออเราจะเลี้ยงไปบาปเนาะ
ครับ
ต้องปล่อยเขาไปเขาบอกแฟนเขาบอกตอนนั้นเขาก็พูดว่า เราเลี้ยงให้กินอยู่ดีอิ่มอะไรไม่บาปหรอกแต่เดี๋ยวนี้บอกเออบาปแล้วมั้งปล่อยเถอะ
อืม ทุกวันนี้ยังแบ่งบ้างไหมครับผม
<laughs> แบ่งบ้างไหม
ครับ
โอ้อยากให้
มาชมดีกว่า
มา อยากให้ได้มาไวสัก2
อืม
วันไม่ได้เลยอันนั้นอยากให้เลี้ยงมากเลยบอก
เหรอ โอ้โฮ อืม อื้อฮือ
อันนี้ก็แบบเป็นลูกของงัวไทยมาเลยเนี่ย
เนี่ยนะ
เป็นลูกงัวไทย
เนี่ยนะลูกงัวไทยอะครับผม
เหมือนกับพัฒนามา
ปู่ย่าตายายเป็นงัวไทย
นั่นแหละเป็นงัวไทยมาเลย
โอ้โฮ โอ้โฮ
ส่วนมากเป็นงัวไทยมาหมด ไอ้แม่เขางงก็ ลูกงัวไทยมาเลยเป็นไทยแต่เลี้ยงอ้วนกลม
อืม
แบบเหมือนย่าเราเยอะเนาะ
ครับ
ตอนนั้นก็จะมีทั้งหมักทั้งบดให้ เครื่องมีในห้องนะเครื่องอัดเม็ดอะไรอะไรเงี้ย
อืม ขออนุญาตให้พี่ต้อยให้กำลังใจคนที่เลี้ยงงัวด้วยกันหน่อยให้กับโอ้โฮ20กว่าปีนี่ คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับไปแพงอย่างนี้ครับ
แต่แพงก็เคยลงมาสองงวดสามงวดนี้นะแต่ส่วนมากไว
ครับ อ๋อแต่รอบนี้มัน
ลงไม่เท่าไหร่รอบนี้ช้า
อืม
แต่แพงขึ้นอะไรเงี้ยใช่ก็เลยบอกว่ามันต้องแพงอยู่แล้วก็ให้ว่าเก็บไว้ก่อนเถอะเพราะงัวสักไม่ถึง40-50แต่ขอสัก20หรือ10แม่อะไรก็ได้เงี้ย
มันต้องมีโอกาสอยู่แล้วเนาะ อืม
เหมือนคอกเราก็มีหญ้าก็มี
ครับอืมตอนนี้หญ้าเหลือประมาณกี่ไร่อะครับผม
แฟนเขาก็บอก เหลือหญ้าเหลือสัก อะไร10 กว่าไร่ไหม
โอ้โฮอันนี้ที่ปลูกไว้ให้วัวโดยเฉพาะเลย
กว่าไร่ ใช่
อื้อฮือ
ตอนแรกแถวเนี้ยเป็นเนเปียงามมาก
ครับ
แล้วก็ให้ลูกกลุ่มลูกกลุ่มก็ไม่มาตัดเนาะก็เหมือนเราก็ไม่ทันอะไรเงี้ยก็ต้องรื้อ
อา
งามมากเลยเพราะเอาขี้งัวไปใส่ เป็นเนเปียที่ บางกรรมไม่มีใครมีละกัน
โอ้โฮ อืม
แต่ไอตัวนี้ก็สวย เวลาคนจะดูไล่ให้ลุกเขาไม่ลุก
เนี่ยนะ
นั่นแหละ
อืม อะพี่น้อง
นี่ก็แม่เขาก็เป็นแม่ไทยๆมา
เนี่ย เริ่มจากวัวไทยเนาะ
ใช่เริ่มจากเมืองไทย คนที่อยากได้เทาเขาก็อยากได้ชุดนั้น ตอนแรกๆเขาก็จะเอาพอเหมือนงัวถูกเขาก็เงียบไปเนาะเราก็อยากจะให้เป็นคนเลี้ยงอะที่อยากได้อะเข้ามาเอาไม่ใช่พ่อค้า
อืม ครับ ครับ